นี่เลยครับสินค้าส่วนหนึ่งจากแบรนด์ VOLTME ครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสายชาร์จ หรือว่าหัวชาร์จในรูปแบบต่างๆนะครับ VOLTME มีสินค้าให้เลือกมากมายเลยทีเดียวครับ และนี่คือส่วนหนึ่งที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้มาดูกันว่าสำหรับอุปกรณ์ของ VOLTME เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ โอเค ตอนนี้เราพามาดูในส่วนของหน้าเว็บไซต์ของ voltme.com นะครับ มีผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะแดปเตอร์ที่ชาร์จ power bank สายชาร์จ ปลั๊กพ่วงนะครับ power station มีหมดเลยนะครับ นี่ และแน่นอนครับว่าเทคโนโลยีต่างๆ เนี่ยได้รับมาตรฐานและผ่านมอก.ของประเทศไทย ซึ่งนี่ก็คือในส่วนของเทคโนโลยีต่างๆ เรื่องของ Product Line ต่างๆ แล้วก็นี่ครับ ยังได้รับรางวัลรวมไปถึงมีการออกบูธออกอีเวนต์ในงาน CES ก็มีนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แต่ว่าเรื่องของ line product ต่างๆเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะมีจำหน่ายในไทยนะ เราไปดูในส่วนของ ARC นะครับ เว็บไซต์ของ ascenti.co.th ก็จะมีแบรนด์สินค้า VOLTME ที่มีวางจำหน่ายในไทยและรับประกัน 1 ปีเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายชาร์จอะแดปเตอร์ราคาจับต้องได้ครับ ซึ่งต้องบอกว่าได้มาตรฐานแล้วราคาดีด้วยไม่แรงจนเกินไปนะครับ อย่างอันเนี้ยนี่ 240 วัตต์ 690 ถึง 790 ในความยาวที่แตกต่างกันนะ มีรุ่นที่เป็นโยโย่นะ สามารถลูดเก็บได้ ข้องอ 90 มีหลากหลายรุ่น แล้วก็หลากหลายเรื่องของความยาว หลากหลายหัวชาร์จ หลากหลายอะแดปเตอร์ ให้เลือกใช้ตามความเหมาะสมตามความต้องการได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของผลิตภัณฑ์ต่างๆ ของ VOLTME ที่ Ascenti เอามาวางจำหน่ายในประเทศไทย เราไปดูกันว่าวันนี้คลิปนี้เราได้สินค้าใหม่ๆ อะไรน่าสนใจมาบ้างไปชมกันดีกว่านะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่อะแดปเตอร์นะครับ ซึ่งก็จะเป็นหัวชาร์จอันเดียวในบรรดาทั้งหมดที่เราได้มานะ ก็ตัวนี้คือ VOLTME ชื่อรุ่นนะ REVO 67 ครับ ก็ 67 เนี่ยก็คือรองรับกำลังไฟสูงสุด 67 วัตต์ พร้อมกับเทคโนโลยี GaNTech ตัวนี้เป็น GaN 3 นะครับ แล้วก็อันนี้คือฟีเจอร์หลักๆ ก็สามารถใช้งานกับ แล็ปท็อปที่รองรับ Fast Charge นะครับ มีแกนเทคโนโลยีแล้วก็เป็น PD USB Type C นำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Ascenti หรือว่า ARC นั่นเองนะครับ อ่ะก็ตัวนี้คุณภาพมาตรฐานแน่นอนได้รับมาตรฐานมอก.เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า นี่เมื่อเราแกะออกมาครับก็จะพบกับอะแดปเตอร์ 1 ชิ้น แล้วก็จะเป็นพวกคู่มือนะครับ คู่มือแล้วก็การรองรับกำลังไฟดูอันเนี้ย ง่ายมาก จริงๆเขาก็จะมีสเปคเขียนแหละ แต่ถ้าเกิดคุณดู ตัวฟีเจอร์อันเนี้ย มันจะเข้าใจง่ายกว่านะครับว่าช่องแต่ละช่องเนี่ยรองรับสูงสุดกี่วัตต์ ถ้าเกิดเสียบพร้อมกันจะรองรับกี่วัตต์ยังไงบ้างนะครับ ดูได้ตรงนี้เลย อันนี้ดีมากนะ <laughs> ไม่ต้องไปนั่งจำนะมันเป็นรายละเอียดแบบยิบย่อย ต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานเป็นแบบภาษาไทย และนี่คือในส่วนของตัวอะแดปเตอร์มาตรฐานใหม่ของไทยก็คือเป็นหัวกลมแบบนี้ นี่ หัวกลมนี้ข้อดีคือ มันแน่นกระชับไม่หลวมไม่หลุดนะฮะแต่ว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยมันดูใหญ่แล้วก็อาจจะพับไม่ได้นะครับ แต่แน่นอนครับ ข้อดีของมันคือแน่นกระชับ มาตรฐานต่างๆนะครับ คุณสามารถตรวจสอบได้ที่ตรงนี้ มอกบริษัทที่นำเข้าเนี่ยมีความน่าเชื่อถือมากๆนะครับ Ascenti หรือว่าบริษัท ARC นั่นเองนะครับ คุณสามารถสแกน นะครับ QR code ตรงนี้เพื่อตรวจสอบมอกได้ว่าตรงกับชื่อบริษัทหรือเปล่านะครับ เราสแกนให้ดูเลย นี่ครับ เราสแกนขึ้นมาแล้วก็กดไปเลย มาดูกัน นี่ครับ ลดแสงหน้าจอนิดนึง นี่คือรายละเอียดครับ บริษัท Ascenti ครับ แล้วก็รายละเอียด Product สินค้าใบอนุญาตต่างๆ นี่ชัดเจนครับ สามารถรีวิวกันได้นะครับ โอเค ก็อันนี้คือวิธีการตรวจสอบนะครับ เรื่องของมอกเรามาดูกัน นี่คือช่องสำหรับการเสียบชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่เป็น Type C บวก Type C แล้วก็ Type A อีก 1 พอร์ตนะครับ ซึ่งในเรื่องของรายละเอียดการจ่ายกำลังไฟเราก็ให้ดูเมื่อสักครู่แล้วว่า คุณเสียบช่องไหนยังไงเนี่ยกำลังไฟสูงสุดเท่าไหร่ และเกิดเสียบรวมเนี่ยกำลังไฟสูงสุดจะอยู่ที่เท่าไหร่ทีนี้เรามาดูเรื่องของหัวชาร์จ มันแน่นแค่ไหนอันนี้คือเราเสียบลงไป ปั๊บเราจับหัวทิ่มอย่างนี้เลย เขย่า ไม่มีหลุดแน่นปัก เขย่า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 อันนี้คือมาตรฐานใหม่นะในเรื่องของหัวชาร์จที่เป็นหัวแบบกลม ซึ่งมันจะ ค่อนข้างใหญ่หน่อย ถ้าสังเกตตรงนี้ จบไป 1 ชิ้นนะสำหรับอะแดปเตอร์เอาละมาต่อกันที่ตัวสายชาร์จตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งนะครับ คือ PowerLink นะครับ เป็น USB แบบ Type C to Type C Fast Charging มี PD Charge นะครับ แล้วก็เรื่องของสายแข็งแรงมาก เป็นไนลอน แล้วก็เป็นแบบข้องอ 90 ด้วย แล้วก็มีไฟแสดงสถานะเมื่อมีการชาร์จด้วยนะ รองรับทั้งกล้องถ่ายรูป เครื่องเกมพกพาแท็บเล็ต โทรศัพท์มือถือนะครับ ประมาณนี้กำลังไฟสูงสุดครับ 60 วัตต์ด้วยกัน รองรับรับประกัน 24 ปีโดย ARC นะครับ อันนี้คือรายละเอียดของตัวสายชาร์จ เรามาแกะกันเลยนะครับ เมื่อแกะออกมาครับ ก็จะพบกับสายชาร์จแบบนี้นะ สามารถ transfer ข้อมูลได้สูงสุด 480 เมกะบิต per second ข้างในเราก็จะพบกับสายเท่านั้นเลย นี่คือที่ผมชอบมากสำหรับ VOLTME คือเรื่องของคุณภาพสายครับ แข็งแรงมากเป็นไนลอนแบบนี้หนามากนะครับเนี่ยผมลองบิดให้ดูครับ คุณเอาไปใช้ได้ยาวๆอ่ะสมบุกสมบัน เราแกะออกมาให้ดูก่อน รุ่นนี้ความยาวอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสายแต่ละรุ่นของตัว VOLTME นะ นอกจากเรื่องของกำลังไฟแล้ว ยังมีเรื่องของความยาวสายที่มีหลายรุ่นให้เลือกทั้งสั้นทั้งยาวนะครับ 1 เมตรไปจนถึง 2 เมตรอ่ะมีให้เลือกได้เลยนะครับ ก็จะมีตีนตุ๊กแกให้แบบนี้ครับ เพื่อรัดสายนะ ไม่ให้มันระโยงระยางเกินไป ทีนี้เรามาดูหัวชาร์จกันดีกว่า ให้ดูใกล้ๆ แข็งแรงมากนะ แล้วก็ตรงข้อต่อครับ ดูครับ ดูงานครับ คือมีการหุ้มเข้ามาเล็กน้อยเพื่อกันสายหักช่วงตรงนี้นะ ช่วงข้อต่อ แน่นอนครับว่าแข็งแรง นอกจากตัวข้อต่อหนาแล้วนะ ตรงนี้ สายก็หนาเห็นไหมแล้วก็มีโลโก้นะสกรีนลงไปว่า VOLTME ฮะ ต่อมาครับก็จะเป็นหัวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ 90 อันนี้คือหัวข้องอแบบ 90 องศามีโลโก้ VOLTME อยู่ แล้วก็ด้านบนครับจะเป็นไฟแสดงสถานะนะ ก็ตอนนี้ฮะเรามาลองเสียบใช้กันดูครับปั๊บเมื่อเสียบไปครับก็จะมีไฟสถานะในการชาร์จที่เป็นสีเขียว ประมาณนี้ในเรื่องของสายชาร์จรุ่นที่เป็นข้องอ 90 นะครับ ตัวนี้ความยาว 1.2 เมตร มาต่อกันที่อีกหนึ่งรุ่นครับกับ VOLTME PowerLink ครับ ก็จะเป็น USB Type C to Type C เหมือนกันนะครับ รองรับ PD Charge สายเป็นลักษณะเป็นซิลิโคนนะ แล้วก็ฟีเจอร์ครับมาตรฐานรองรับ PD USB Type C นะครับ แล้วก็สายจะไม่พันกันนะในเรื่องของเนื้อสายเดี๋ยวเรามาดูกัน รองรับการบิดงอได้มากกว่า 25,000 ครั้ง ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นความยาว 1 เมตร 100 วัตต์ นี่คือลักษณะหน้ากล่องครับ ก็รองรับในการโอนถ่ายข้อมูล 480 เมกะบิต per second นะ อ่ะ แกะออกมาครับ ก็จะพบกับสายโอ้หนามาก หนาอีกแล้วนะ ถึงจะเป็นลักษณะสายเหมือนเป็นสายยางแบบนี้นะ ป้องกันไม่ให้มันพันกัน แล้วก็รองรับการบิดโค้งอ่ะ 25,000 ครั้ง เรามาดูตรงเนื้อข้อต่อนะครับนี่ เราบิดงอให้ดูอย่างนี้เลย คือด้วยความที่มันมีความหนานะ ก็ป้องกันการเขาเรียกว่าสายมันหักนะ ปกติแล้วเนี่ย <laughs> เวลาเราใช้สายชาร์จนะ ก็จะรู้ๆกันอยู่ถ้าสายทั่วๆไปเนี่ย มันจะค่อนข้างบางกว่านี้ แล้วมันจะเขาเรียกว่าเสียหายตรงข้อต่อตรงนี้แหละ แต่เนี่ยคือรองรับการใช้งานนะครับในการบิดมากกว่า 25,000 ครั้งเลย มีโลโก้ VOLTME งานดีครับจริงๆ คุณต้องลองสัมผัสดูนะครับ แล้วก็มีตีนตุ๊กแกให้ 1 ชุด โอเค ตัวนี้เป็น 1 เมตรนะครับ 100 วัตต์ไม่มีเรื่องของพวกไฟแสดงสถานะในการใช้งานนะ จบไปอีก 1 รุ่น เช่นเดียวกันครับ ก็เรื่องของความยาวก็มีให้เลือกนะ เอาละเรามาดูอีก 1 รุ่นก็จะเป็นรุ่นที่คิดว่าน่าจะประหยัดลงมานิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้คือ VOLTME PowerLink EDC ครับชื่อรุ่น ส่วนเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วก็รองรับการบิดโค้งงอเนี่ยมากกว่า 15,000 ครั้ง ความยาว 1.2 เมตร 60 วัตต์ครับ เป็น USB 2.0 รองรับการ transfer ไฟล์อยู่ที่ 480 เมกะบิต per second นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานสำหรับสายการใช้งาน transfer ไฟล์เบื้องต้น มาดูเนื้องานกันหน่อยอันนี้ก็จะใส่ซองมาแบบนี้นะครับ นี่ก็จะประหยัดหน่อยนะ แต่ว่าสายมันก็ยังแข็งแรงอยู่นะ คือสายทุกเส้นที่เราจับมาเนี่ยจะค่อนข้างหนานะ ไม่บางไม่ก๊อกแก๊ก นี่ครับ ลองสังเกตดูได้เลย สายมันหนามาก แล้วก็ช่วงข้อต่อครับนี่ เราให้ดูข้อต่อใกล้ๆ แข็งแรงนะ คุณภาพครับ งานคุณภาพของจริงนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะสำหรับใครที่อยากได้สายสีขาวดู clean clean นะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก 1.2 เมตร 60 วัตต์ C2C นะครับ ไปกันต่อครับ PowerLink RUGG ครับ เป็นสายแบบไนลอน แล้วก็สังเกตว่าเขาทำเป็นรูปแบบนี้คือมันรองรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็แข็งแรงนั่นเองครับ สายเป็น 1 เมตร 60 วัตต์ การรองรับการบิดงอครับ มากกว่า 20,000 ครั้ง fabric ไนลอนนะเรามาดูเนื้องานกันดีกว่านะครับตัวนี้ก็จะคุณภาพ ดีขึ้นไปอีกให้ดูก็จะเป็นเหมือนรุ่นก่อนหน้านะที่เป็นแบบสายไนลอนนะครับ ก็จะมีความหนาแข็งแรงแบบนี้ จากที่เราแกะดูเนื้องานดีทุกชิ้น ใครที่ต้องการแบบว่าสายแข็งแรงสมบุกสมบันเอาไว้ลุยนู่นนี่นั่นใช้แบบว่าใช้ไม่เคยถนอมของอ่ะ อันเนี้ย ดีจริง ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่น่าสนใจนะ PowerLink Yoyo นะก็แน่นอนครับว่าเราเห็นแบบนี้แล้วมันสามารถดึงยืดหยุ่นได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้ความยาวอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ นี่ 1 เมตรครับ เมื่อเราดึงออกมานะก็จะอยู่ที่ 1 เมตร รองรับการบิดโค้งงอที่มากกว่า 10,000 ครั้ง 60 วัตต์อ่ะเราแกะมาดูเลยดีกว่านี่ครับเมื่อเราแกะออกมาก็ลักษณะจะเป็นกลมๆแบบนี้เล็กกว่าฝ่ามือเลยนะพกพาสะดวกมากสีเนี่ยมันไม่ใช่สีดำซะทีเดียวนะมันอารมณ์แบบสีเขียวจะเป็นเขียวทหารแล้วอะ เขียวค่อนข้างเข้มนะมี โทนสีเขียวนิดๆนะเวลาดึงครับมันจะเป็นล็อกแบบอัตโนมัตินะมันจะมีเสียงแกลกนี่ มันจะเป็น step ของมัน ตาม step ล็อก ซึ่งพอเราดึงปุ๊บมันจะออกสองข้างเลยนะไม่ใช่ดึงทีละข้างนะครับดึงแล้วมันก็จะสองข้างแบบนี้เนี่ย นี่ ปึ๊บ แข็งแรงนะ เนี่ย มันดูแบบ แน่นหนาเนี่ยผมดึงเล่นให้ดูเลย คุณใช้แบบเต็มที่ได้เลย แล้วก็ดูสายครับเป็นสายลักษณะสายแบนแบบนี้ครับ ดูช่วงข้อต่อครับ นี่ แล้วก็จะมีไฟด้วยนะเมื่อเราเสียบใช้งานนะสองฝั่งหรือเปล่า ก็จะเป็นฝั่งเดียวนะนี่จะมีหนึ่งฝั่งที่มีไฟสถานะในการชาร์จ มาลองหน่อยนะนี่มันก็จะขึ้นไฟสีเขียวตรงนี้ ก็ประมาณนี้เนาะในเรื่องของสายชาร์จตัวนี้ก็ใครที่อยากได้สายแบบ พกพาเก็บเล็กๆแบบนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้งานง่ายแล้วก็แข็งแรงมากนะครับตัวนี้1เมตร60 วัตต์เรามาดูที่ พระเอกตัวท็อปที่เรามีนะตอนนี้ ตัวนี้คือสายที่เป็น USB 4.0 นะครับความยาว 2 เมตรรองรับสูงสุดคือ 240 วัตต์นี่ USB 4.0 transfer ข้อมูลได้อยู่ที่ 40 Gigabit per second อ่านเขียนเร็วมากนะครับสูงสุดเลยแล้วก็รองรับเรื่องของ output วิดีโอนะ ที่ 8K เลยทีเดียวนะครับเป็น PD Charge 3.1 นะครับ240 วัตต์ตัวสายเนี่ยเป็นแบบ 2 ชั้นด้วยนะครับพรีเมียมมากชื่อรุ่นนะ PowerLink UTRON นะเมื่อเราเปิดมาครับก็จะพบกับ ฟีเจอร์การใช้งานนี่ Transfer Speed 40 Gigabit per second ในการโหลดไฟล์โน้ตบุ๊ก หรือว่าพวก MacBook ต่างๆปั๊บ โอ้โห ยังกระสาย HDMI โอ้จริงๆนี่ฮะเขาบอก2ชั้น โอ้เชื่อแล้วว่า2ชั้นมันแข็งแรงมากเราให้ดู เฮ้ยโอเค แข็งแรงตามสเปคเขาบอกว่าเป็นแบบ2ชั้นอะซึ่ง ปกติอ่ะ นี่คือสายแบบปกติเห็นป่ะ รุ่นแบบปกติแต่เนี่ยคือ double เข้าไปเอาง่ายๆว่าพอผมแกะออกมาเนี่ยยังกับสาย HDMI หรือ DisplayPort อย่างนั้นเลยแล้วก็หุ้มด้วยไนลอนแบบนี้แล้วก็แน่นอนครับว่าข้อต่อเนี่ยพอดัดโค้งปุ๊บมันค้างตามรูปอย่างเงี้ยคุณคิดดูดิว่ามันแข็งแรงขนาดไหน เนี่ยดัดโค้งแล้วตามรูปเลยไม่ต้องกลัวสายพันกันนะครับแล้วก็อ่ะเราให้ดูหัวครับนี่ พรีเมียมขนาดที่สกรีนรายละเอียดลงไปอีกนิดนึงนะรองรับ 240 วัตต์เรื่องของกำลังไฟแล้วก็ transfer ข้อมูลอยู่ที่ 40 Gigabit per second 8K ก็คือความละเอียดที่สามารถส่งผ่านข้อมูลไปยังจอมอนิเตอร์ได้ต้องเป็นอุปกรณ์ device ที่รองรับในการใช้ USB 4.0 เนาะมันถึงจะสามารถใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพของสายตัวนี้ไม่ใช่ว่าคุณไปซื้อ อะแดปเตอร์ทั่วๆไปที่รองรับ 100 วัตต์หรือว่าจะใช้กับอุปกรณ์ device ที่ไม่ได้รองรับในการโอนถ่ายข้อมูล 40 Gigabit per second แล้วบอกว่า โอ้โห พี่ครับ สายตั้งดีมันโหลดไม่เห็นถึงตามสเปคที่บอกเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ device ของคุณด้วยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอะไร ก็เหมือนกันนะครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับ จะเป็นรายละเอียดของฟีเจอร์หลักๆ VOLTME แน่นอนครับ เรื่องของความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับ เรื่องของสเปคก็สุดนะครับ ทั้งเรื่องของการจ่ายกำลังไฟ แล้วก็เรื่องของการโอนถ่ายข้อมูล รวมไปถึงส่งผ่านเรื่องของภาพนั่นเองนะฮะ 8K เลยทีเดียว จบไปแล้วนะครับกับสินค้าจากแบรนด์ VOLTME ครับสำหรับ VOLTME ครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท Ascenti หรือว่า ARC นั่นเองนะครับ ก็อย่างที่เห็นกันแล้ว สินค้าของดีมีมาตรฐานและผ่านมอก.นะครับ ใครที่สนใจตอนนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายหาซื้อได้ไม่ยากเลยนะฮะในแต่ละรุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่นการใช้งานทั่วๆไปรุ่นสำหรับการใช้งานเฉพาะกลุ่มก็มีให้เลือกมากมายสำหรับใครที่สนใจสินค้าจาก VOLTME ครับมีเยอะหลากหลายรุ่นมากกว่าบนโต๊ะที่เราเอามาโชว์ในวันนี้นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถหาซื้อได้แล้ว มีวางจำหน่ายในแพลตฟอร์มต่างๆ ครบถ้วนเลยนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ